นอนเบิด
เออ
ไป
มายืนตรงนี้แม่มายืนตรงนี้
เจ็บเลย
มามายืนตรงนี้ มามายืน พูดถึงมายืนตรงนี้เดี๋ยวมันมาดีมันจบอยู่นี่
ฮะ เออ จึงก็ ไอ้ยะ ไม่เบิดหน้าเรียงเป็นโคเด้ฮะ
ฮะ
หน้าเรียงเป็นโค
ถึงนาเรียงเป็นโกเราถึงดีนี่
อ่ะ
สู้วับเลย
ลูกป้ามารักตรงตัวอะไรจริงฮะ
ทุกไปยืนแก่ๆที่เราได้ใต้โลบิน มาแต่ไม่ใช่ปืนเลย
อันนี้ อันนี้ตัวเมีย
ตัวเมียปืนมีไก่
ฮะ
ตัว
ตัวไอ้
ตัวตัวตัวเมียปืนมีไก่
ฮะ
เอาไป
เมียนั่นเลย
เออ
ฮะ
มีไก่ทุกมาเลยไปเดี๋ยวทุกก้ามาแก่แต่ที่ไม่ใช่ปืนเลยมา
ไม่เบิดแรง
มันกุนมันกุน
ฮะ
กุน
อันนี้ตัว
โป้อันไก่ยัง
อันนี้โป้
อืม
อ๋ออันนี้อันนี้เป็นโก้ไม่มาเลย
มันไม่เต้าต่อเลยที่
ฮะ
มันไม่เต้าต่อเลยที่
ไอ้นู่นเบิดเป็นโก้มาเลยแต่ ฮะ
เออดูเลย
มีอ๋อเออ
มีใกล้ไม้เลยดิ
เออไม่มีไม่เห็นนุ่มนะมือ
มือไม่นุ่ม
ฮะ ไม่เห็นนุ่มนะ
อืมนั่งไง
เดี๋ยว
ทุกก้าไปเก๋ๆแต่มันไม่มันมันออกมาพือเราก้าไปเก๋ๆดู
เดินเที่ยวอะไรเดียว
เออก้าไปเก๋ๆดิแปะ
ฮะ
ก้าไปเก๋ๆแปะ
ฮะ
ก้าไปเก๋ๆอ่ะ อย่าพือเลย
ฮะ แบบบีบบีบมูกมันเลย
บีบได้
ฮะ
บีบได้ไปบีบเลย
บีบมูกเลย
เออก้าไปเลย
บีบมูกอะ เออ
ทุกลองจับมันเลยนี่
ฮะ
จับมันเลยนี่
บีบมูกเลยดิ
บีบเลยนี่บีบเลยนี่ อ่านบีบไป บีบเลยนี่บีบเลยเร็ว
เออ
บีบเลย บีบเลยนี่
มาเลยตามมัน
ทุกก้าไปเก๋เลยดิ ทุกทุกก้าไปเก๋เลยดิ
เออ
แปะ
ฮะ
ก้าไปเก๋เลยไม่ไม่ปรับไม่ช่วย แปะ
ฮะ
ก้าไปเก๋เลย
เออ
ช่วยมันดุมเลยดิมันดุมมือเลย ช่วยมันดุมมือ ช่วยช่วย ช่วยมันดุมมือเลยดิ ตกใจตกใจช่วยอะไรได้วะช่วยช่วยช่วยได้วะ โปเมียดูแลดีเดียว
ฮะ
เอาดูแลดีทุกมายืนตรงนี้นะเดี๋ยวมันมา โปเมียดูวะ
ไม่แป้งกลมแป้งกลมไม่มาเลย
เราไม่รู้เราเราเราไว้ทุกพิจารณาเลยโปเมีย
ฮะ
เอาเดี๋ยวมันกระโดดขึ้นลาว เห็นไหมเห็นไหม จูว่าโปเมียนี่นี่จูลงวิจารณ์เลย
เนี่ย
นะ
เนี่ย แต่ไม่ไม่นุ่ม
ไหม
ไม่นุ่มมันเลย
ไม่นุ่ม
ฮะ
โปเมีย
อันนี้
อ๋ออันอันจูเล่โปเมีย
ฮะ
อ่าให้
เฮ้ย ขอไอ้จับเว้ย
เออมันกุน
โอ้ ไอ้จับว่ะ
หัวมันกุน
ไอ้จับว่ะเฮ้ย ไอ้จับว่ะ
อืมนี่
ฮะ
มา
ไอ้จับเว้ย
มาเร็ว มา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 
โอ้
มามานายจับ
เออ
อืม
มาคุณนะ มาเจอใน
เห็นไหม
อืม
จูก้าวไปตรงนี้จูก้าวไปตรงนี้มายืนตรงนี้แป๊ะจูมายืนตรงนี้
ฮะ
ยืนตรงนี้ เออ
นี่
นะ จูพิจารณาเลยพวกไม่เอา
น้อย นี่ อ่ะ
จูพิจารณาเลยพวกเมีย
อืมไม่นุ่ม
เอาจูพิจารณาเลย
มาก็ปลามาตัวเดียว
อืมตัวเดียว
แต่ไม่ปลาไม่ไม่ไม่ออกมาเป็นกูว่า
เอามาเป็นโกมันก๊อปกันเลย จูลองวิจารณ์เลยที่ไหนจูลองวิจารณ์เลย เอาในจูก้าวไปเก๋ๆตา หรือว่ามันไม่ไกลชิดเลยจูเลยฟันนะฟัน เห็นไหมฟัน เห็นไหม
อืม
เนี่ยเต็มอัน
อืมอืมอืม
นี่ ฟันมัน
อืม
นี่จูมายืนตรงนี้ยืนตรงนี้เออยืนตรงนี้เดี๋ยวมันก็มา มันนี่ปืนเลยอ่ะ
เหี้ย
<laughs> จูอย่าตกใจเลยจูตกใจเลยว่ะ เออ จูตกใจได้ว่ะเดี๋ยวจูก็เป็นเหยื่อแล้วนี่ แต่เดี๋ยวจะหมดเราออกไปเรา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 จูปล่อยเราปล่อยจูโยกับมันจูวับเลยมั้งนี่ นี่ไปนี่ นี่ อืม
นี่
มาได้จับเราดูไอ้นี่เลย ดูว่าอะไรได้วะ ฮะ
นี่มันรู้ตัวตัวเองว่ะ
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ นี่จูเดินไปแก่แก่กงอีตี้ มันนี่ปื้ออะไรอ่ะ แปะ เมมดูดขึ้นแล้วอืมงั้นเห็นไหมเห็นไหมมา นี่ อ่ะ
อ๋อเออ
อ่ะ มันน่าจอบช่วยลงมา
เฮ้ยคุยเร็ว
เออ เออ
คุยแล้วคุยแล้วเห็น
เอ อ เออ เออเอาดิ
คุยแล้วคุยแล้ว
เป็นงัวจนเนื้อเป็นสิงโตไม่รู้ดิ งัวจนเนื้อสิงโตดิ เออนี่จูลองมือตั้งไว้แบบนี้ไหม
เอ้
อืม
ย
อืม
ไอ้ยา ไม่กับเรามันไม่ค่อยนิดเลยนะเฮีย
มัน นี่
เย้
อืม
อืม
น้อยไม่ตึง
คุย
เออ นี่
คุยคุยเลย
น้อยไม่ตึง
คุย
เออ
ไป ไป
เราจะกูเราได้เอาไป
อ่ะ
แต่มันไม่นิดเบื่อนี่ อืม มา
เนี่ยฮะ
มันกุยนี่
อืม
เออมันมันนี่จับนี่ไปแต่ว่าเรามือไม่ตึง มา จูอ่ะมา มาเร็วมาเร็วเห็น นี่ นี่
อืม
เห็นไหม นั่นแหละจูก้าวไปเกมันจะปืนเลย
จงจงจงไอ้กดนู่นเลยได้ไหม
ได้
จงเลยฮะ
ไอ้ไก่
ฮะ
ใครอ่ะ
กดนู่นไหม
ใครกันเนาะ
นานิ่ง
<laughs>
ฮะ
อืม
นานิ่งเลย